สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมรักษากรดไหลย้อนมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ แต่ว่าที่จะมาเปิดประเด็นวันนี้ก็คือ สาเหตุที่เราไม่สามารถหายจากอาการกรดไหลย้อนได้หายขาดสักทีหนึ่ง ตัวผมองเนี่ยตัวผมเนี่ยผมก็ยอมรับนะว่า อาการก็ดีขึ้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ก็ยังไม่หายขาดสักทีหนึ่ง ก็เพราะว่า พฤติกรรมของผม ล้วนๆเลยครับ คือการรักษากรดไหลย้อนเนี่ย การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยดีที่สุด แต่ผมก็เชื่อว่า มันมันเพราะพฤติกรรมบางอย่างของทุกคนแล้วก็ของผมเนี่ย มันยังไม่สามารถมีวินัยได้มากพอ ขณะที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ ก็ช่วงสงกรานต์พอดีเลย สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บาร์บีคิวพลาซ่า มีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษา ซึ่งปีหนึ่งอาจจะมีไม่กี่ครั้ง ผมก็ลุยเลยครับ จัดหนักเลยครับ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษา ผมไปกินบุฟเฟ่สามครั้งอะ ไปกินบุฟเฟ่สามครั้งในช่วงเวลานั้น คือ อาอาการกรดไหลย้อนเนี่ย เราเป็นเพราะว่า กรดอะ กรดที่ไว้ย่อยอาหารน่ะ มันไหลขึ้นมาข้างบนใช่ไหม มันทำให้เรา แสบอก บางครั้งก็ขึ้นมาที่คอ ก็กลายเป็นกรดไหลย้อนขึ้นคอ ซึ่งไออาการกินเยอะเนี่ย อย่างเช่นบุฟเฟ่เนี่ย มันให้มันให้กรดกรดในกระเพาะของเราอะเยอะขึ้น เพราะว่าเรากินอาหารเยอะขึ้นไง มันก็เยอะจนมันล้นขึ้นมาที่คอ อันนี้คืออธิบายแบบง่ายๆนะ ขึ้นมาที่อก ขึ้นมาที่คอ ก็เลยทำให้เราอาการแบบแสบอกแสบคอ กรดไหลย้อนขึ้นมาพอดีเลย แสบนิดนึง อ่ะโอเคครับ ก็นั่นแหละครับ พฤติกรรมของของของพวกเราเนี่ย อาจจะยัง มีวินัยไม่มากพอ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักๆที่กรดไหลย้อนยังไม่หายขาดครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ย ยังมีวินัยไม่มากพอนะ ก็เนี่ยหลุดไปกินบุฟเฟ่ต์แล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวของสงกรานต์ ผมได้หยุดอาทิตย์หนึ่ง ผมก็นี่แหละครับ ดูซีรีส์ ดูซีรีส์ทุกคืนเลย ดูซีรีส์ใน Netflix แล้วดูไป มันก็เหงาๆใช่ไหม ผมก็ซื้ออาหารซื้อขนมมากินด้วย แล้วก็นอนดูด้วย เอนตัวนอนดูด้วย ซึ่งอาการกรดไหลย้อนเนี่ย ห้ามเลย <laughs> ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ย ห้ามเอนตัวลงนอน ภายในระยะเวลาสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะ ผมเคยต่อรองหมอนะว่า สามชั่วโมงได้ไหม สี่ชั่วโมงมันนานไป หมอก็บอกว่าไม่ได้ กินข้าวเสร็จต้องยืน หรือว่าต้องนั่ง นั่งธรรมดา ไม่ต้องเอนตัวนอน ประมาณ สี่ชั่วโมงเท่านั้น ถึงจะเอนตัวลงนอนได้ ไม่งั้นก็เป็นกรดไหลย้อนแน่นอน แล้วก็ไม่หายด้วย จะเป็นเรื้อรังอยู่อย่างนั้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีวินัยมากๆ จนอาการมันหายดีขึ้น หายดีขึ้นมากๆ แต่พอผมคิดว่าอาการมันหายดีขึ้นแล้ว ผมก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้ว กินบุฟเฟ่ต์ เอนตัวลงนอน หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็กินขนมอยู่ด้วย อีกอันนึงนะครับ ก็อย่างว่าเนาะ ดูซีรีส์ดูตอนกลางคืนใช่ไหม พอหลังจากดูเสร็จ ดูเสร็จประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ย ผมก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ ผมก็กินกินอยู่อ่ะ กินเสร็จดูซีรีส์เสร็จแล้วก็นอนเลย เอาไม่ดีละ เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนล้วนๆเลยครับ ไอ้เรื่องกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยยังไม่นับนะ ยังไม่นับไอ้เรื่องที่ อาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงนะ คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนควรหลีกเลี่ยงอาหารเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดอาหารมัน หรือว่าผลไม้บางชนิดใช่ไหม แล้วก็ผักบางชนิด กรดไหลบางครั้งอ่ะเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์อ่ะ เราอาจจะกินอาหารพวกนั้นโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ของทอดของมันเนี่ย เอาหมูกระทะเนี่ย เอาอย่างผมไปกินบาร์บีคิวพลาซ่าใช่ไหม เนื้อกินเนื้อมันมาก อัดเข้ากระเพาะเยอะมาก นี่อีก น้ำจิ้มอีก น้ำจิ้มผมก็บีบมะนาวไปอีก เห็นไหม เป็น เป็นทั้งซอสเปรี้ยว เป็นทั้ง เนี่ยใส่น้ำพริก ใส่พริกในน้ำจิ้มอีก เราควรหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ด เรา เราควรหลีกเลี่ยงอาหารเปรี้ยว สุดท้ายผมก็กินหมดเลย ตอนนี้อาการกรด ขึ้นคอ กรดไหลย้อนขึ้นคอ นี่เห็นไหมครับ ขณะที่ถ่ายทำวิดีโอนี้อยู่อาการกรดไหลย้อนของผมก็กำเริบอยู่ตลอดเลยเนี่ย เพราะว่าวินัยของเรามันไม่มากพอไง บางทีสาเหตุหลักๆของพวกเราก็อาจจะ ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าอาจจะมีวินัยไม่มากพอ แต่ว่า มันก็มีตัวช่วยนะครับ ใช้กาวิสคอน ไม่ ผมว่าไม่ต้องไปกินยา อันนี้ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมนะ ผมว่าไม่ต้องไปกินยามิลาซิดอะไรนี่ละ กาวิสคอน ผมว่ากาวิสคอนมันช่วยได้ค่อนข้างโดยตรงเลยนะ แต่ก็อย่างว่า มันเป็น มันเป็นแก้ไขปลายเหตุอะ ผมว่า พฤติกรรมนี่แหละครับ ที่จะรักษากรดไหลย้อนได้ดีที่สุด การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งกาวิสคอน กาวิสคอนก็ช่วยได้นะ คุณหมอบอกว่าให้ผมกินเยอะๆ มันก็ช่วยได้จริงๆ แต่ว่ากาวิสคอนมัน มันใช้ มันมีค่าใช้จ่ายอะนะ แต่ผมก็เลยไม่อยากซื้อมากินเยอะเท่าไหร่ ก็นั่นแหละครับที่ว่า กรดไหลย้อนทำไมไม่หายสักที สาเหตุของการเป็นกรดไหลย้อนที่ทำไมเราไม่หาย ผมก็คิดว่าเป็นเพราะพฤติกรรมล้วนๆเลยครับ ไม่อย่างนั้นผมก็คงอาจจะอาการดีขึ้นตั้งนานแล้ว อ่ะ ก็สามอย่างอ่ะสำหรับผมเลยนะ ที่คิดว่า ถ้าเราเลิกพฤติกรรมเนี่ยหายแน่นอน กินบุฟเฟ่ต์ แล้วก็กินข้าวเสร็จไม่ควรเอนตัวลงนอน แล้วก็ไม่กินมื้อดึก ถ้าผมปรับพฤติกรรมพวกนี้ได้ หรือว่าเพื่อนๆสามารถปรับพฤติกรรมพวกนี้ได้ เพราะว่าอาการมันดีขึ้นแน่นอนครับ ดีขึ้นภายในสองเดือนสามเดือนเลยแหละ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์และกดไลค์ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เหมือนมาเล่าประสบการณ์ที่ว่าตัวเองยังไม่หายจากกรดไหลย้อนสักทีเนาะ คลิปหน้าเจอกันครับผม